หล่อเข้มดุดันไม่เกรงใจใครสุดๆไปเลย กับการแต่งนะคะที่เต็ม max เต็มคันขนาดนี้ โคมไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี เป็น Performance ของ Ford แอล อี ดี นั่นเองค่ะ การทำงานของเขานะคะจะทำงานแบบอัจฉริยะมากๆเลยค่ะ มีการปรับสูงต่ำนะคะ ปรับลดไฟสูงแยงตาให้แบบอัตโนมัติ ด้านหน้าของกันชนของ Hamer ค่ะ รุ่นนี้เขาติด winch ไฟฟ้านะคะ จะเห็นว่าเป็นจุดของ Top Speed นะคะ จุดเชือกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สำหรับลากจูง ด้านข้างตัวรถนะคะ มีความพิเศษในเรื่องของการปรับช่วงล่างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กับยางนะคะ ที่เป็นยางแบรนด์ไทยหัวใจอเมริกาเลยยางแบรนด์โอตานิค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับอเมริกานี่คุณภาพไม่แพ้กันเลย แล้วมีการปรับให้สมดุลแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ด้วย ปีกนกงานของ Profender นั่นเอง สีแดงๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพนะคะ ที่เป็นของ โอ อี เอ็ม และ นะคะ sub tank นะคะ ที่เป็นงานของ Profender ปรับได้ถึง แปด ระดับนั่นเอง ก็จะมีไฟส่องพื้นแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันลื่นนะคะ ตัวนี้ก็มีการพ่นทรายกันลื่นให้เป็นอย่างดี ระบายในเรื่องของกรวดหินดินทรายได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ อยากให้เห็นโช้คอัพด้านหลังของ การปรับใหม่นะคะ เดิมเนี่ยโช้คอัพของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ monotube ให้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ก็ยิ่งปรับให้ดีขึ้นโช้คอัพ Profender ปรับแปดให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มี sub tank ให้ด้วย เซ็นเซอร์ของโรงงานย้ายมาติดที่กันชนท้าย ซึ่งงาน Hamer เขาทำไว้รองรับอยู่แล้ว มีนี่เลยค่ะ winch ลูกบอลค่ะ ลากจูงลากเรือให้นะคะ เต็ม max เต็ม step จริงๆสำหรับคันนี้สุดๆค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นปรับแบบแปดทิศทางนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าเลย แล้วเบาะเนี่ยสามารถที่จะเอนนอนได้ราบเรียบเลยนะคะ เวลาลูกค้าไปจอดพักหรือว่าไปแคมปิ้งนะคะ สามารถที่จะนอนในรถได้เพราะเบาะสามารถพับได้แนวราบเลย รุ่นนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มีระบบออโต้โฮลแล้วก็มีระบบออโต้โฮลให้ด้วยนะคะ ก็ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Terrain Management ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่นะคะ ในการใช้งานออฟโรดนะคะ ก็จะมีระบบ เอช ดี ซี ซึ่งเป็นระบบลงเขานั่นเอง มาให้ลูกค้าได้ใช้งานนะคะ ขณะลงเขาได้อย่างง่ายดายโดยที่control เพียงพวงมาลัยเท่านั้น
หล่อเข้มดุดันไม่เกรงใจใครสุดๆไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ จะบอกว่า เต็มคาราเบลจริงๆค่ะ แต่งมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาใน Channel YouTube ของเรรินนะคะ ฟอร์ด โปรดีดีค่ะ วันนี้มารีวิวนะคะ รถคันที่แต่งเต็มมากๆเลยค่ะ เรียกว่าสุดๆไปเลยกับการแต่งในครั้งนี้นะคะ มีครบทุกองค์ประกอบเลยสำหรับการใช้งานนะคะ ในด้านของสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น กับการแต่งนะคะที่เต็มแม็กเต็มคันขนาดนี้ เรามากับการตกแต่งในรุ่นของ Next Gen Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak แล้วระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนั่นเองค่ะ ก็เป็นเครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยค่ะ กับราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแส นหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่บอกได้เลยว่าแต่งคันนี้นะคะ ค่าตัวงดงามมากๆเลยค่ะ ไม่อยากจะบอกเลย และวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้แต่งอะไรให้กับเขา แล้วก็พร้อมกับสมรรถนะในคันนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรรินจะมาพาลูกค้าทุกท่านชมไปพร้อมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมค่ะ รบกวนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรรินในครั้งนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ การรีวิวรถ การตกแต่งนะคะของ Next Gen Ford ทุกรุ่นนะคะ ที่มาให้ลูกค้าได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และในครั้งนี้ค่ะ การตกแต่งของ Next Gen Ranger Wildtrak ขับ สี่ คันนี้นะคะ นอกจากการตกแต่งที่หล่อเหลาเอาการในสไตล์ Black Edition ขนาดนี้แล้วนะคะ กับสมรรถนะของตัวรถนะคะ เขายังมาพร้อมกับโคมไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี เป็น Performance ของ Ford แอล อี ดี นั่นเองค่ะ การทำงานของเขานะคะ จะทำงานแบบอัจฉริยะมากๆเลยค่ะ มีการปรับสูงต่ำนะคะ ปรับลดไฟสูงแยงตาให้แบบอัตโนมัติ มีการ calibrate นะคะ ในการส่องแสงสว่าง ในการขับขี่เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับไฟ C-Clamp นะคะ รูปตัว C หันเข้าหากันเป็นไฟ Daylight แสงสีขาว แล้วก็พร้อมเป็นไฟเลี้ยวแสงสีส้มให้ด้วยค่ะสำหรับโคมไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นั่นเอง กระจังด้านหน้าค่ะ เรามีการแปลงหรือว่า custom เขานะคะ ตัวนี้จะมีการแปลงแบบพิเศษนิดนึงนะคะ ในการแปลงนะคะ ตัวอักษร Ford นะคะ ปกติเราจะเห็นดำนะคะ เป็นเข้มๆสีเดียวกัน แต่ตอนนี้เขามีลูกเล่นนะคะ ใส่เป็นคล้ายๆอะคริลิกนะคะ บนคำว่า Ford F O R D เป็นสีดำด้านให้ด้วย และในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็ยังมีไฟเล็กๆที่เป็นแสงสีส้ม Daylight สามจุดบนกระจังด้านหน้าให้แบบนี้ด้วยค่ะ และนี่เลยค่ะ สิ่งที่พลาดกันไม่ได้เลย ความออฟโรดของเขานะคะ ขึ้นอยู่กับกันชนด้านหน้านะคะ ในงานชุดเหล็กของงาน Hamer นั่นเอง งาน Hamer นะคะ เป็นแบรนด์นะคะ ที่ผลิตออกมาสำหรับ Next Gen และเป็นแบรนด์ที่มีการทดสอบในด้านของสมรรถนะการใช้งานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของเขานะคะ มาพร้อมกับชุดไฟนะคะ ที่เป็นไฟ double light ไฟ ที่ที่เป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟที่อยู่ข้างๆ จะเป็นไฟที่สามารถทำงานได้สาม step ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยว หรือว่าไฟ daylight นั่นเอง และในส่วนของเจ้า Next Gen Wildtrak รุ่นนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่กะระยะสัญญาณด้านหน้าให้สี่ตำแหน่ง แล้วก็พร้อมกล้องด้านหน้านะคะ ที่เป็นกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาแบบรอบคันในเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่ เพิ่มความปลอดภัยชั้นสูงนั่นเอง รุ่นนี้เขามากันเต็ม max เต็มพิกัดเลยในด้านของเทคโนโลยีความความปลอดภัย ด้านหน้าของ กันชนของ Hamer ค่ะ รุ่นนี้เขาติด winch ไฟฟ้านะคะ จะเห็นว่าเป็นจุด ของ top speed นะคะ จุดเชือกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สำหรับลากจูง ลูกค้า เจ้าของนะคะคันนี้นะคะอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเขาเป็นเจ้าของไร่ฟาร์มนั่นเองเขาต้องการรถในการใช้งานได้อย่าง แท้จริงแล้วก็ปลอดภัยสำหรับลูกค้าด้วยนะคะได้สั่งมาเต็มเลย ด้านล่างค่ะมีแผ่นกันกระแทกนะคะแข็งกันกระแทกเหล็กให้แบบนี้เลยพร้อมหูลากจูงนะคะสีแดงนี่เป็นหูลากจูงของงาน Hamer นั่นเองของกันชนหน้าแล้วก็ห่วงตะขอลากจูงของตัวรถนะคะก็มีมาให้คู่หน้าให้แบบนี้ด้วยค่ะเป็นตะขอลากจูงที่ติดมากับตัวรถจากโรงงานนั่นเองเราจะติดตั้งที่ แชสซีรถนะคะตัวนี้สามารถลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยค่ะค่ะแล้วด้านบนนะคะลืมไปไม่ได้เลยความหล่อความเข้มนะคะก็มีการเสริมในด้านของ ความคมเข้มนะคะของฝากระโปรงด้านหน้าด้วยสกู๊ปทรงฟิต สีดำด้านตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีดำ Absolute Black นั่นเองเป็นรูปม้ามัสแตงสีดำให้แบบนี้เลย ลูกค้าสามารถ custom เลือกสีสันได้ตามความชอบด้วยแล้วก็สามารถเลือกได้ทั้งม้าทั้งแรดทั้งกระทิงนะคะที่จะให้เราติดตั้งให้ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถด้านข้างตัวรถนะคะมีความพิเศษในเรื่องของการปรับช่วงล่างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นอกจากคิ้วล้อหล่อๆแบบนี้แล้วนะคะก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะคะมีมิลลิ่งหมุดสีเงินติดให้แบบนี้นะคะดูเป็นสปอร์ตแล้วก็หล่อนั่นเอง มาพร้อมกับการอัปเกรดแม็กนะคะแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบยี่สิบนิ้วกันนะคะจะเป็นงานของ โอ จะเป็นงานของ Oasis นั่นเองค่ะมากับยางนะคะที่เป็นยางแบรนด์ไทยหัวใจอเมริกาเลยยางแบรนด์โอตานิค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพมากๆนะคะถ้าเทียบกับอเมริกานี่คุณภาพไม่แพ้กันเลยมากับไซส์ที่ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็น Offset ศูนย์นะคะตัวนี้ ก็เป็นในรุ่นของยาง all terrain นั่นเองก็ลูกค้าที่ ใช้งานนะคะสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดนั่นเอง เรามาดูภายในช่วงล่างด้านหน้าของ รุ่นนี้กันนะคะเดิมนะคะช่วงล่างของตัวรถนะคะก็จะเป็นปีกนกอิสระสองชั้น double wishbone นะคะเหล็กกันโคลงแล้วก็คอยสปริงแต่ตัวนี้ เรามีการปรับ ให้สมดุลแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะด้วย ปีกนก งานของ Profender นั่นเองสีแดงๆแบบนี้นะคะมาพร้อมกับโช้คอัพนะคะที่เป็นของ โอ อี เอ็ม และ นะคะ sub tank นะคะที่เป็นงานของ Profender ปรับได้ถึงแปดระดับนั่นเองถ้าใครได้ขับคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะไม่แพ้ เจ้า Raptor พี่ใหญ่ของเราเลยนะคะ ซุปเปอร์คาร์ในร่างกระบะนะคะ คันนี้มีการปรับสมดุลนะคะ การขับขี่ได้อย่างดีมากๆเลย นี่คือสัญลักษณ์ของตัวเครื่องยนต์ Bi-Turbo นั่นเอง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดค่ะ บันไดข้างค่ะ ก็มีการอัปเกรดนะคะ เป็นงานออฟโรดนะคะ เป็นของ Hamer อีกเช่นกันค่ะ แบรนด์ Hamer นะคะ จะอยู่กับ Next Gen Ranger ของเราทุกรุ่นเลยนะคะ ก็จะมีไฟส่องพื้นแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันลื่นนะคะ ตัวนี้ก็มีการพ่นทรายกันลื่นให้เป็นอย่างดี ระบายในเรื่องของกรวดหินดินทรายได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ กระจกมองข้างเรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วพร้อมมีไฟส่องพื้นที่ติดตั้งมาให้แบบนี้เลยเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ค่ะ ใส่เบ้ารองมือเปิดประตูให้นะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดติดฟิล์มดำนะคะ แบบเซรามิกให้กันร้อนได้อย่างดีเลยราวหลังคาด้านบนนะคะของรุ่น Wildtrak เรามีมาให้อยู่แล้ว เป็นสีโครเมียมให้แบบนี้รับน้ำหนักขณะรถวิ่งได้ถึง แปดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ รถหยุดนิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมเลย อันนี้ใช้ยึดติดแล้วก็ยึดสัมภาระได้จริง รับรองรับน้ำหนักได้จริงนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ติดตั้งมาจากโรงงานนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็งาน Hamer อีกเช่นกันค่ะ นั่นคือ roll bar เหล็กรุ่น Warrior ซึ่งเป็นรุ่นฮิต รุ่นยอดนิยม รุ่นแบบติดยังไงก็หล่อ ติดยังไงก็เท่นะคะ ก็ความอเนกประสงค์ของเขามีไฟส่องป้ายทะเบียน มีไฟเบรกด้านบนให้ อยากให้เห็นโช้คอัพด้านหลังของการปรับใหม่นะคะ เดิมเนี่ยโช้คอัพของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ monotube ให้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ก็ยิ่งปรับให้ดีขึ้น โช้คอัพ Profender ปรับ แปด ให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มี sub tank ให้ด้วย อยากได้แบบนี้บ้างเลย <laughs> อยากได้ อยากได้จริงๆ มีบันไดขึ้นกระบะท้ายให้นะคะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นระบบ แอล อี ดี ให้มาเรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่าคันนี้คือเขา full option มากๆเลยสำหรับ Wildtrak นะคะ ในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานนะคะ สมรรถนะการขับขี่เทคโนโลยีเขามีมาให้นะคะ มีกล้องหลังนะคะ เราก็ใส่ครอบฝาท้ายให้ แล้วก็อะคริลิก Ranger นะคะ เราใส่เพิ่มเติมให้นะคะ เราเน้นคุมโทนคันนี้เป็นแบบดุดันมากๆ สไตล์ Black Edition แล้วก็กันชนเหล็กท้ายค่ะ Nova Series นะคะ ความอเนกประสงค์ นอกจากจะมีห่วงลากจูงสีแดงโอเมก้าให้แล้ว ไฟถอย สปอตไลท์แสงสีขาว เซ็นเซอร์ของโรงงานย้ายมาติดที่กันชนท้าย ซึ่งงาน Hamer เขาทำไว้รองรับอยู่แล้ว มีนี่เลยค่ะ winch ลูกบอลค่ะ ลากจูง ลากเรือให้นะคะ เต็ม max เต็ม step จริงๆสำหรับคันนี้สุดๆค่ะ สุดมากๆ อ่า ฝาท้ายของ Wildtrak นี่เลยงานกล่องของ Profender เต็มไปหมดเลย ฝาท้ายของ Wildtrak จะเป็นผ่อนแรงนะคะ แบบ Easy Lift เบามือมากนะคะ พร้อมกับการทำงานงานช่างงานฝีมือมีเส้นไม้บรรทัดมีจุดยึด C-clamp ให้ และที่สำคัญถ้าลูกค้าไปบุกป่าลุยเขา ต้องการไฟที่จะใช้งานไฟนะคะ มีจุด plug-in นะคะ ไฟให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์เลยค่ะ เป็นจุด plug-in เชื่อมต่อได้เลย นี่นะคะ ใช้งานอเนกประสงค์มาก แล้วก็กระบะท้ายสามารถที่จะ Mix and Match ในการใช้งานได้ ให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในตัวรถกันนะคะว่ามีความหรูหราขนาดไหนให้ดูทางในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ตรงนี้เราก็มีการปรับของห้องโดยสารให้มีความกว้างโปร่งขึ้นนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้มีจุดปลั๊กไฟให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะมีปลั๊กไฟแบบไฟบ้านปลั๊กไฟบ้านเลยสำหรับลูกค้าเดินทางไกลนะคะ เล่น iPad เล่นมือถือนะคะ เสียบชาร์จได้เลย ภายในห้องโดยสารคุมโทนด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ห้องโดยสาร legroom headroom มีความโปร่งโล่งสบายเนื่องจากการขยายฐานล้อของ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ ความยาวของตัวรถนะคะ เขาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรเลย ค่ะ มาดูห้องโดยสารตอนหน้าค่ะ ภายในของ Wildtrak นะคะ เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาในเรื่องของเบาะหนังนะคะ ที่เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจะเดินด้ายตะเข็บสีส้มให้แบบนี้นะคะ เบาะคู่หน้านะคะเป็นปรับแบบแปดทิศทางนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าเลย แล้วเบาะเนี่ยสามารถที่จะเอนนอนได้ราบเรียบเลยนะคะ เวลาลูกค้าไปจอดพักหรือว่าไปแคมปิ้งนะคะ สามารถที่จะนอนในรถได้เพราะเบาะสามารถพับได้แนวราบเลย มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ พวงมาลัย อ่า พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเอง ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าที่จะผ่อนนะคะ เบาให้เวลารอบเครื่องต่ำ แล้วก็หน่วงมีน้ำหนักให้เวลารอบเครื่องสูง ปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ยืดเข้าออกขึ้นลงได้ด้วยสำหรับเจ้าพวงมาลัยของ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ Pull Diff ที่ป้องกันแรงสะบัดแรงสั่นสะเทือนนะคะ จากล้อที่มีการรับแรงกระแทกนะคะ มาที่พวงมาลัยตัวนี้เราก็ทำให้เราขับทางไกลได้ไม่เมื่อยไม่ล้าไม่เหนื่อยด้วย และพร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ก็ด้านขวาก็จะควบคุมหน้าจอ แล้วด้านซ้ายก็จะมีระบบนะคะที่ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบควบคุมความเร็วแบบ Stop and Go นะคะ แบบอัตโนมัตินั่นเองสามารถตั้งระยะความห่างรถเราจากคันหน้าได้ และสามารถที่จะ หยุดนิ่งนะคะได้ถึงจุดศูนย์แล้วก็สามารถไปต่อได้แบบอัตโนมัตินั่นคือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นั่นเอง ปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ระบบไฟหน้าเป็นระบบ ออโต้นะคะ มี dimming แสงหน้าจอได้ หน้าจอดิจิตอลนะคะ หน้าปัดข้อมูลการขับขี่ก็จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนั่นเอง เป็นแบบสีนะคะ ที่จะสามารถควบคุม control ตั้งค่าต่างๆ การใช้งานตัวรถนะคะ บนหน้าจอได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ จอกลางค่ะ เรามากันที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เป็นจอ multi-touch นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดูในเรื่องของการตั้งค่าการใช้งานตัวรถนะคะ ไม่หรือว่าในเรื่องของการเชื่อมต่อที่เป็นเทคโนโลยีของ Ford ที่ทำให้เราสามารถสื่อสารรถกับโทรศัพท์มือถือได้อย่างง่ายดายนั่นคือ Ford Pass Connect นั่นเอง ที่จะทำให้ลูกค้าสามารถล็อกรถ ปลดล็อกรถ สตาร์ทรถ ดูข้อมูลตัวรถ ตำแหน่งตัวรถ แล้วก็เช็คศูนย์บริการ นัดหมายเข้าศูนย์บริการผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายเลย แอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ที่เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะคะ Dual Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานั่นเอง มาพร้อมกับแท่นชาร์จ Wireless Charge นะคะ ที่เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สาย สามารถเชื่อมต่อทั้ง Android แล้วก็ iOS Apple CarPlay นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ speed นะคะ พร้อมปุ่ม Select Mode บวกลบ เข้าเกียร์ manual ได้นะคะ เป็นรุ่นนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ แล้วแล้วก็มีระบบ Auto Hold ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นระบบเมื่อติดไฟแดงลูกค้าสามารถที่จะละเท้าจากเบรกได้โดยรถไม่ไหล อ่า แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Terrain Management ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่นะคะ เป็นการปรับนะคะ เลือกโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีการเลือกโหมดการขับขี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็จะมีดิฟล็อกหลังเป็นระบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มปรับเลือกโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น two High four High แล้วก็ โฟร์ แอล รุ่นนี้ก็จะมีระบบ Shift on the Fly ให้ด้วย แล้วก็ในการใช้งาน Off Road นะคะ ก็จะมีระบบ เอช ดี ซี ซึ่งเป็นระบบลงเขานั่นเอง มาให้ลูกค้าได้ใช้งานนะคะ ขณะลงเขาได้อย่างง่ายดายโดยที่ control เพียงพวงมาลัยเท่านั้น โอ้ยเยอะแยะ นอกจากแต่งเต็มแล้วนะคะ รถคันนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ lane centering นั่นเอง แล้วก็มีระบบในเรื่องของการ หักพวงมาลัยนะคะ เพื่อเลี่ยงการปะทะในขณะเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ถุงลมนิรภัยนะคะ ความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ ก็มาถึง หก ตำแหน่งกันเลยนะคะ ในการให้ความปลอดภัยทุกอย่างมาเพียบพร้อม แล้วก็การตกแต่งแบบนี้นะคะ ถูกใจลูกค้าหรือว่าลูกค้าท่านไหนชื่นชอบ สามารถมาพูดคุยกับเรรินได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง นะคะ หรือว่าดูข้อมูลใต้คลิปนี้กดลิงก์มา contact มาพูดคุยการปรึกษาในเรื่องของแคมเปญแต่งแบบนี้หรือว่าดาวแบบไหนนะคะ เรรินก็จะมีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวตามโปร หรือว่าแต่งตามใจหรือว่าใช้ดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ก็ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนสามารถพูดคุยกันได้เลยค่ะ เรรินค่ะ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในปีที่ผ่านมาเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นโชว์รูมที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการแต่งรถจริงๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าได้ติดตาม และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่ดูเรรินอยู่จนถึงท้ายนี้ต้องกราบจริงๆเลยค่ะ สามารถที่จะดูเรรินมาถึงจุดๆนี้นะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วจะไม่พลาดค่ะ การรีวิวรถ การแต่งรถ คุณสมบัติตัวรถที่มีให้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนและขอบคุณมากค่ะ